วันนี้นะคะ อะไรดีที่มุกดาหารนะคะ มีผลิตภัณฑ์ OTOP ของดีมุกดาหารนะคะ มาแนะนำนะคะ เป็นจมูกข้าวเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นข้าวฮางงอกไรซ์เบอร์รี่ผสมธัญพืชค่ะอ่าตัวนี้จะเป็นของข้าวหอมทองมุกดาหารนะคะ ตัวนี้จะเป็นสุดยอดคุณค่าทางโภชนาการเลยนะคะเพื่อนๆ มีสารกาบาช่วยผ่อนคลายนะคะ ช่วยในเรื่องของความจำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ มีไฟเบอร์ชั้นดี ป้องกันและรักษาโรคเบาหวานค่ะ มีไขมันชนิดดีนะคะ ที่สำคัญนะคะ ช่วยลดไขมันในหลอดเลือดนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงนะคะ ช่วยป้องกันโรคมะเร็งด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นผงชงดื่มนะคะ ทุกคน วิธีชงดื่มนะคะ ก็ใช้น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นนะคะหนึ่งแก้วนะคะ ใส่จมูกข้าว สองถึงสาม ช้อนตวงนะคะ คนผสมให้ละลายเข้ากันนะคะ หรือจะผสมนะคะ หนึ่ง ช้อนตวงกับกาแฟ หนึ่ง แก้วก็ได้นะคะ สามารถชงดื่มผสมกับเครื่องดื่มอุ่นๆร้อนๆได้ทุกชนิดเลยนะคะ ตามต้องการเลย ตัวนี้รักษาสุขภาพได้ดีทีเดียวนะคะ ของเรามีจำหน่ายอยู่ สาม ขนาดนะคะ ขนาด หกร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ จำหน่ายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็มี สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ จำหน่ายอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็มีแบบ refill ด้วยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ ห้าร้อย กรัมค่ะ จำหน่ายอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ ทักเพจ Facebook มาได้เลยนะคะ แนะนำเมนู OTOP มุกออนไลน์ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยนะคะแหมของดีๆ อย่างนี้ห้ามพลาดนะคะทุกคน